ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็จะมาพยากรณ์ สำหรับ เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ใส่ชุดก็ให้โดดเด่น เดี๋ยวหลายคนดูคลิปเอออาจารย์ดาวเสาร์ดาวพฤหัสนะครับ รวมไปถึงตัวของ ดาวราหูที่ย้ายเนี่ยใส่ชุดสีหนึ่งเอ๊ะทำไมพยากรณ์เดือนพฤษภาใส่ชุดอีกสีก็จะได้เป็นจุดเด่นนะครับ ใส่ชุดสีดำตั้งใจรับเพราะเดือนนี้ดาวย้ายเยอะนะครับ ก็ใส่ชุดเป็นจุดตัดไปเลยให้ทุกคนได้เห็นว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะงงสับสนกันคลิปนี้ก็คือการโยกย้ายนะครับของดวงดาวในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมพยากรณ์ดวงชะตา ในเดือนนี้เนี่ยหลายคนมักจะเข้าใจว่ามีเสาร์พฤหัสราหู ดาวใหญ่ย้ายสามแต่จริงเปล่านะครับในเดือนนี้ดาวย้ายเยอะมากนะครับมีทั้งหมดหลายดวงดาวนะครับหกดวงดาวด้วยกันเริ่มตั้งแต่นะครับเอาอันดับแรกก่อนเลยเนี่ยก็คือ วันที่ห้าพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยดาวพระราหูโคจรเป็นเกษตรในราศีกุมเวลา เก้านาฬิกา สี่สิบสี่นาทีนะครับอันนี้จุดที่หนึ่งก่อนจุดที่สองเนี่ยนะครับก็คือวันที่สิบสามพฤษภา ดาวพฤหัสบดีโคจรนะครับเข้าสู่ราศีมิถุนเป็นปะและนะครับ ปะหลายตำราบอกอาภัพอับเงินทองหรือยากลำบากกายแต่ก็เป็นอุจจาวิราชแฝงด้วยกันนะครับ วาสนาพาส่งเสียนะครับอุจจาวิราชก็เป็นแบบนั้นสิบสามพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดดาวพฤหัสย้ายเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีดาวดวงที่สามก็คือดาวพระอาทิตย์โคจรนะครับเข้าสู่ราศีพฤษภเป็นอุจจาภิมุขตั้งแต่วันที่สิบห้าพฤษภาเวลาตีสองหกนาทีดาวดวงที่สี่นะครับก็คือดาวพระพุธโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่สิบเจ็ดพฤษภาเวลาสองทุ่มแปดนาที ดาวดวงที่ห้าก็คือดาวของพระเสาร์นะครับโคจรวันที่สิบเก้าพฤษภาเวลาตีหนึ่งนาฬิกาห้าสิบหกนาทีดาวพระเสาร์เข้าสู่ราศีมีนถือเป็นเสาชัยนะครับก็จะมีพฤษภกันพิจิกแล้วก็มีนก็เรียกเสาชัยจะเป็นหูทิพย์ตาทิพย์นะครับ ก็คือรูปรสกลิ่นเสียงนะครับปากแล้วก็ หูผิวพรรณนะครับใครที่มีตำแหน่งเสาชัยสี่ตำแหน่งเนี่ย หูทิพย์ตาทิพย์นะครับผิวพรรณเป็นทิพย์เสียงเป็นทิพย์ ใครที่มีตำแหน่งเนี้ยเสาชัยลองบอกกันดูนะครับว่า เอฟ ซี แต่ละคนได้ตำแหน่งนี้แล้วเนี่ยดีตามตำราว่าไหมนะครับและดาวดวงสุดท้ายเนี่ยก็คือดาวพระเกตจะเข้าสู่ราศีกรกฎในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบหกนาทีดังนั้นจะส่งผลต่อ สิบสอง ลัคนาราศีดีร้ายประการใดเพราะช่วงนี้เป็นช่วงผลัดเปลี่ยนนะครับมีดีก็ต้องมีร้ายนะครับดังนั้นเราไปรับชมรับฟังกัน ได้เลยนะครับ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตอยู่ที่ราศี กุมนะครับชาวลัคนาราศีกุมโอเคเขาบอกว่าสิ่งที่หวังไว้สิ่งที่อยากทำสิ่งที่มองวางแผนไว้นานในปีนี้มีโอกาสได้ทำโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างจะสูงนะครับหรือว่าใครที่เป็นลูกน้องอยากจะออกมาเปิดกิจการเองใครที่ทำงานอยากจะทำเป็นฟรีแลนซ์ตั้งตัวเองโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างมีและอยู่ในมุมทิศทางที่ค่อนข้างที่จะดีด้วยนะครับมีแนวโน้มเริ่มต้นใหม่ทำอะไรใหม่ๆก็ย่อมดีโอกาสตั้งตัวได้ย่อมจะมีนะครับอันนี้เป็นจุดที่หนึ่ง จุดที่สองเรื่องของเงินทองผมว่ามีโอกาสเริ่มต้นลงทุนใดๆก็ตามมีแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นแต่ถ้าเกิดอยากจะทำในช่วงเวลานี้อะไรที่จะเหมาะถ้าเป็นไปได้ตามดวงชะตานะครับในเรื่องของการสอนนะครับเรื่องของการทำอาหารเกี่ยวข้องกับเด็กเสื้อผ้าเกี่ยวข้องกับเด็กหรือเปิดอะไรก็ตามที่ใกล้โรงเรียนเด็กอย่างนี้เป็นต้นใกล้โรงเรียนที่มีเด็กเช่นป หนึ่งถึงป หก อะไรเงี้ยหรือใกล้โรงเรียนม หนึ่งถึงม สาม แต่คุณเปิดร้านอะไรใกล้โรงเรียนอุปกรณ์การขีดการเขียนหนังสือหนังหาอาหารเครื่องดื่มหรือจะเปิดอะไรก็ได้ให้ใกล้พวกนี้ก็ได้นะครับลักษณะเหล่านี้จะเหมาะสมหรือเป็นการเปิดอบรมให้ความรู้คนทั่วไปถ้าการให้ความรู้สอนวิชาความรู้เนี่ยไม่ต้องเด็กก็ได้นะครับสอนความรู้เปิดตัวตรงออนไลน์เลยก็ได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีสำหรับชาวลัคนากุมเรื่องของเงินทองนะครับหรือว่าเรื่องของสิ่งที่สำเร็จไว้ เรื่องราวของความรักผมว่าในช่วงเวลานี้เนี่ย แหมก็ต้องพูดตามตรงอ่ะแฟนอาจจะดื้อหน่อยเอาใจตัวเองหน่อยนะครับสั่งฮึดฮัดฮึดฮัดจากเดิมเคยพูดง่ายๆเดือนที่แล้วเรายอมเขาเดือนนี้เราว่าเราเป็นตัวเองแล้วจะให้เขายอมเราเขาหน่อยยังต้องเคี่ยงอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับในเดือนนี้คู่ครองคนรักถามว่าก็ยังมีทะเลาะเบาะแว้งไหมนิดๆหน่อยๆตามภาษาพ่อแง่แม่งอนเป็นนิดเป็นหน่อยหรือมีแนวโน้มที่ต้องอาจจะต้องห่างกันสักพักนึงไม่ได้แปลว่าเลิกนะแต่เขาอาจจะกลับไปบ้านนะครับเพราะช่วงเดือนพฤษภาเราอาจจะทำงานของเราเขาอาจจะกลับไปอยู่บ้านพ่อบ้านแม่อะไรลักษณะเหล่านี้เกิดขึ้นนิดๆหน่อยๆแล้วของแหหน่อยแต่เดี๋ยวก็กลับมาคืนดีกัน นะครับไม่น่ามีปัญหาใดๆอะไรเพียงแต่ว่า ต่างคนต่างแม่เท่านั้นเองธรรมดาครับตัวของกุมเนี่ยเจออย่างนี้ประจำเพราะเราก็คือดาวประจำตัวคุณคือราหูไงก็เหมือนยักษ์ทำอะไรทำจริงจังบู๊กล้าลุยกล้าแลกเจ็บเจ็บเลยรักรักเลยนี่คนทั้งโลกจะว่าเราว่าไม่ดีแต่เราก็รัก เขาแล้วก็ ดูแลเขาไปอย่างดีนี่บางทีมันก็พูดยากนี่นะครับมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะราหูเนี่ยเขาทำจริงทำจังขึงขังเลยเนี่ยใจถึงเลยนี่เป็นอย่างนั้นนะครับ ต่อมาเนี่ยในเรื่องของ สุขภาพสุขภาพผมว่า ดูนิดนึงเรื่องของเกี่ยวข้องกับกระดูกนะครับบางคนอาจจะเรื่องของกระเพาะระบบกระเพาะระบบลำไส้หน่อยขอให้ดูดีให้ดีๆเดือนนี้เพราะดาวใหญ่ย้ายเยอะเนี่ยส่วนใหญ่ที่เราจะประสบพบเจอเนี่ยเอฟเฟกต์มันจะมานะครับอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือคนที่แข็งแรงอยู่คิดว่าไม่เป็นอะไรเราไปตรวจร่างกาย follow up สักหน่อยนึงสักนิดนึงเพราะดาวใหญ่ย้ายในครั้งนี้ผมว่า ต้องดูนิดนึงเพราะรอบนี้ย้ายหกดวงไม่น้อยนะ ดาวใหญ่ๆย้ายสามดวงในเดือนเดียวกันแล้วก็มีดาวอีกสามดวงที่ย้ายเนี่ยก็คือหกดวงในหลักโหราศาสตร์เนี่ยนะครับ ตามดวงดาวเนี่ยมีสิบนะครับอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ราหูเกตแล้วก็มฤตยูสิบดวงในมุมกว้าง ย้ายไปหกในเดือนเดียวเนี่ยเหลือสี่ที่ไม่ย้ายหกย้ายเนี่ยเป็นเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นพยายามตรวจสอบทบทวนตัวเองสักนิดนึงร่างกงร่างกายอย่าได้ประมงประมาทนะใครที่กินเหล้าอาจจะต้องเพลาๆหน่อยนะครับในช่วงเดือนนี้เดือนหน้าอาจจะมีผลกระทบนิดนึงนะครับหรือเรื่องของกระดูกเรื่องของฟันผมว่า เอฟเฟกต์น่าจะมาหน่อยนะครับอันนี้ก็เป็นบทสรุปสำหรับชาวลัคนาราศี กุมในเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ยุทธนาอรวัฒนกุลครับก็เข้าสู่ปีที่สิบห้าแล้วนะครับผมจากประสบการณ์ดูดวงงานที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับการตั้งศาลการไปเปิดกิจการที่ประเทศกัมพูชาที่หลายคนอาจจะเห็นใน Facebook หรือทางเพจของรวมไปถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นนายตำรวจนะครับที่เราได้ทำการวางฤกษ์จัดหิ้งพระหรือจัดรายละเอียดต่างๆเพื่อให้เสริมดวงชะตาให้มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นหรือพ่อค้าต่างๆนะครับให้เขามีเรื่องของนะครับกำไรหรือความเจริญงอกงามในกิจการ ครับสำหรับเนื้อหาในครั้งนี้นะครับจะได้มีความเข้าใจในหลักโหราศาสตร์หรือศัพท์แสงต่างๆที่ดูแล้วเหมือนจะยากงงงงงวยคุณเรียนครั้งนี้แล้วคุณจะเข้าใจรายละเอียดทั้งหมดแต่ประเด็นหลักสำคัญที่สุดก็คือตัวเคล็ดลับนะครับที่เราได้เรียนมาจากอาจารย์ต่างๆอาจารย์พัฒนาพัฒนศิริอาจารย์พระพุทธพยากรอาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียม
เพราะ คุณยุทธเนี่ยวางฤกษ์ใช้ได้นะ
เราก็คิดถึงผมก็คิดถึงยุทธนาได้ควบคู่กันไปก็
เคล็ดลับระดับชั้นครูโหรต่างๆจะลงมาสู่รายละเอียดการสอนคอร์สออนไลน์ในครั้งนี้ครับ เนื้อหาเราก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดเรื่องภพเรือนดวงดาวต่างๆนะครับพื้นฐานที่มาของโหราศาสตร์ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรรายละเอียดเบื้องต้นนะครับเราจะอธิบายที่มาที่ไปให้ชัดเจนนะครับเรียกว่าเปิดเผยความลับของจักรวาลให้ทุกท่านได้ทราบกันที่สำคัญคือเคล็ดลับระดับชั้นครูโหรนะครับบรมครูต่างๆจะอยู่ในรายละเอียดคอร์สออนไลน์พื้นฐานในครั้งนี้ครับเพื่อให้คุณได้เข้าใจแล้วจะนำไปสู่การพยากรณ์ในภายภาคหน้าครับ